ที่สองชั้นที่ตรงดินแดงนะครับก็มีความอัตราเร่งที่สูงหนึ่ง
สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบสาม พี ดี จี
ร้อยยี่สิบสามมิลลิจีนะซึ่งก็ถือว่าสูงกว่าคราวล่าสุดเมื่อปีก่อนเนี่ยสามสิบเท่าแต่ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ออกแบบเผื่อไว้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นจริงแล้วผมว่าความเสียหายไม่ได้ วงกว้างเลยนะอยู่แค่ในวงจำกัดและเป็นอาคารที่กำลังก่อสร้างเพราะเป็นอาคารที่มีความเปราะบางอยู่แล้วอาคารที่ก่อสร้างไม่เสร็จเนี่ยระบบมันยังไม่ complete นั่นก็อาจจะมีความอ่อนแอกว่าอาคารอื่นนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเรียนว่า อย่าให้พี่น้องประชาชนตระหนกนะครับผมคิดว่าขั้นตอนแรกเลยอ่ะตอนนี้อีกตัวหนึ่งที่เราต้องกังวลก็คือเรื่องโรงพยาบาลนะครับเพราะว่าโรงพยาบาลเนี่ยจะมีการอพยพผู้ป่วยต่างๆออกมาโดยเฉพาะผู้ป่วยที่อยู่ห้องฉุกเฉินต้องการเครื่องช่วยชีพต่างๆเพราะฉะนั้นสรุปว่าโรงพยาบาลต่างๆก็ได้ให้แนวปฏิบัติแก่แต่ละเขตลงไปช่วยดูแลคือให้สำรวจโครงสร้างก่อนนะครับว่ามีความเสียหายรุนแรงหรือไม่ ถ้าเกิดเช่นตัวเสาและคานถ้าเสียหายไม่รุนแรงเนี่ยผู้ป่วยที่มีความจำเป็นสามารถกลับเข้าสู่อาคารได้นะครับแล้วก็ให้การช่วยเหลือผู้ป่วยที่ไม่จำเป็นสามารถกลับบ้านได้ก็อาจจะกลับไปก่อนเพื่อไม่ให้เป็นภาระถ้าเกิดมีความต้องการฉุกเฉินหรือว่าในอนาคตเพราะฉะนั้นในโรงพยาบาลคงเป็นตัวเร่งด่วนที่เราจะต้องเอ่อดูแลเพื่อให้ผู้ป่วยที่ต้องการความช่วยเหลือเนี่ยกลับไปสู่อาคารได้ส่วนอาคารที่อยู่อาศัยต่างๆอย่างที่เรียนนะก็ประเมินสถานการณ์ว่าตัวโครงสร้างมีความเสียหายหรือไม่อย่างไร ไอตัวที่จะมีปัญหาต่อมาคือเรื่องการจราจรว่าตอนนี้รถไฟฟ้าหลักๆคือ บี ที เอส กับ เอ็ม อาร์ ที ยังหยุดให้บริการอยู่เพื่อประเมินความปลอดภัยแต่เท่าที่ดูเนี่ยตัวโครงสร้าง ไม่ได้การเสียหายนะครับแต่เขาก็ดูสัญญาณระบบต่างๆที่เชื่อมโยงอยู่ว่ามีความพร้อมพร้อมถ้วนอย่างไรเรื่อง signaling เพราะเป็นตัวที่ควบคุมการเดินรถก็ต้องให้มั่นใจแล้วจะประกาศเปิดอีกทีหนึ่งเมื่อกี้ท่านรัฐมนตรีสุริยะแจ้งมาว่าทาง เอ็ม อาร์ ที อาจจะเป็นพรุ่งนี้เช้าแต่ บี ที เอส เดี๋ยวเราให้ตรวจสอบว่าเป็นโครงสร้างคนละแบบกันแต่คิดว่าอาจจะใกล้เคียงกันนะครับอาจจะเป็นพรุ่งนี้เช้าเพราะฉะนั้นตรงนี้ปัญหาเฉพาะหน้าของพวกเราก็อาจจะเป็นเรื่องการจราจรนะส่วนตรงดินแดงนี่เปิดแล้วนะทางด่วนดินแดงเปิดแล้วเพราะฉะนั้นการที่รถไฟฟ้าหยุดทำงานก็ทำให้การจราจรต่างๆติดขัดก็อันนี้เป็นตัวหนึ่งที่ต้องผ่อนเบาผ่อนเบาในระยะระยะสั้นนะครับ โอเคมีประเด็นอะไรไหม ท่านรองท่านอ่ะท่านรองวิษณุพูดหน่อยเรื่องโครงสร้างอ่ะ
ตามตามตามกฎหมาย ตามกฎหมายควบคุมอาคารนะฮะเราออกแบบหลังปี ห้าสิบ เนี่ยเราสามารถรับแรงได้จริงๆถ้าที่ฐานเนี่ยก็สองร้อยกว่า ไอ้มิลลิจีขึ้นไปนะตัวแม้ตัวไอ้อัตราการแผ่นดินไหวที่กทมได้รับรับผลกระทบคราวเนี่ยยังต่ำกว่าที่ กฎหมายออกแบบไว้มากนะครับก็ไม่ยังไม่กังวลครับ
นั้นต้องอย่าตระหนกตกใจนะครับคือสภาพอาคารที่มีคลิปวิดีโอออกไปแล้วมีความเสียหายเนี่ยมันดูน่าตกใจแต่ต้องบอกว่าเป็นอาคารที่อยู่ในระหว่างการก่อสร้างนะครับยังไม่ได้เสร็จเพราะฉะนั้นอาคารที่อยู่ในการก่อสร้างมันจะมีความ อ่อนไหวมากกว่าอาคารที่สร้างเสร็จแล้วนะครับแล้วก็รวมทั้งพวกเครนที่ หักลงมาก็เป็นอาคารที่อยู่ในระหว่างการก่อสร้างเช่นกันงั้นผมว่าพวกเราดูคลิปวิดีโออาจจะตกใจนะแต่ต้องเรียนว่ามันเป็นอาคารที่ยังไม่ได้เปิดใช้แล้วก็อยู่ในระหว่างการก่อสร้างอยู่นะครับ ส่วนในประเด็นอื่นก็คิดว่าเรามีการประกาศนะครับกรุงเทพมหานครให้เป็นเขต ประสบภัยเป็นเขตประสบ พื้นที่ประสบ สาธารณภัยนะครับก็เป็นตามประกาศตามพรบป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับซึ่งมาใช้อำนาจตามแผนปฏิบัติการแห่งชาตินะซึ่งให้อำนาจผู้ว่าพอเราประกาศปุ๊บถามว่ามีอะไรขึ้นมาก็ทำให้สามารถประสานความร่วมมือต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชน ผู้ว่าราชการในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ก็มีสิทธิ์เรียกขอความช่วยเหลือจากทุกหน่วยงานนะครับซึ่งปัจจุบันเรามีการร่วมมือกับทางปภอย่างเข้มแข็งแล้วก็ที่น่าดีใจคือมีเอกชนหลายหน่วยงานเลยครับที่โทรติดต่อเข้ามาอย่างเมื่อกี้ทาง เอ เอส ก็โทรมาว่าต้องการอุปกรณ์ที่ช่วยตรวจจับสัญญาณมือถือไหมเพราะว่าเอาไปจับเนี่ยสามารถจะตรวจจับได้ว่ามีผู้รอดชีวิตถ้าเขามีมือถืออยู่กับตัวแล้วยังเปิดอยู่เนี่ยอยู่ตรงไหนของอาคารไหมมีบริษัทเล็กซอนซึ่งเป็นบริษัทที่ทำขุดเจาะน้ำมันมีอุปกรณ์ในการช่วยชีวิตที่ระดับไฮเทคก็ติดต่อเข้ามาก็เห็นว่าก็มีความร่วมมือร่วมใจกันทุกภาคส่วนเลยครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าดีใจและทางกทมเองก็ประสานกับทางปภอยู่ตลอดท่านนั้นท่านนายกก็ได้โทรมาติดตามตั้งแต่ นาทีแรกๆของการเกิดแผ่นดินไหวเลยนะครับแล้วก็มีการประชุมหารือกันตลอดก็คิดว่าความร่วมมือต่างๆก็น่าจะทำให้สถานการณ์คลี่คลายไปได้โดยเร็วฮะทางผอเขตทุกเขตก็ได้ให้สั่งการให้ลงพื้นที่นะครับแล้วก็ แจ้ง ดูสายดูเหตุต่างๆเท่าที่รายงานเข้ามาส่วนใหญ่ก็อยู่ในสภาพที่ไม่มีความเสียหายรุนแรงอาจจะมีรอยร้าวบ้างนะครับ ครับ
อีกอีกเรื่องที่ถ้า เราไปสำรวจอาคารแล้วเนี่ยถ้าพบรอยร้าวตามเสาหรือคานเนี่ยถ้าประชาชนไม่มั่นใจหรือไม่สบายใจอะไรให้แจ้งมาทาง Traffy Fondue นะครับเราได้ประสานงานกับทางวิศวกรรมสถานในประเทศไทยทางบสทเพื่อจะจัดทีมวิศวกรอาสาเข้าไปช่วยตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับขอถ่ายรูปส่งมาครับ
นั้นช่องทางก็ทางกทมมีสองช่องทางคือ Traffy Fondue ถ้าเรามีแอปหรือว่าถ้าเกิดไม่สะดวกโทรนะฮะหนึ่งห้าห้าห้านะเอาท่านตนนท์ตอนนี้ Traffy Fondue มีคนแจ้งมากี่รายแล้วครับ
Traffy Fondue แล้วหนึ่งห้ารวมกันร้อยหกสิบเก้าเคสอะครับ
เป็นเคสอะไรบ้าง
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาคารที่ร้าวครับ ก็จะให้ ส่งรูปเข้ามาพร้อมกับ location ครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปดูครับ
ครับ แต่ต้องกราบเรียนนะอาคารที่ร้าวนี่ต้องอย่าเพิ่งตกใจนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วที่ร้าวเนี่ยอาจจะไม่ใช่โครงสร้างหลักอาจจะเป็นกำแพงได้เพราะว่าเวลาอาคารมีการโยกเนี่ยโครงสร้างมันอาจจะยังแข็งแรงอยู่แต่ตัวผนังซึ่งมันจะมีความความความแข็ง
วิ่งเลยเชิญค่ะ
ความแข็งมากกว่าตัวอื่นอาจจะมีรอยร้าวได้แต่พวกผนังพวกนี้ไม่ได้เป็นส่วนที่รับน้ำหนักนั้นอาจจะไม่ใช่มีผลต่อโครงสร้างเพราะฉะนั้นเราเห็นรอยร้าวเนี่ยก็อย่าเพิ่งสรุปว่าอาคารมันวิบัติมันอาจจะเป็นเรื่องรอยร้าวของส่วนที่ไม่ใช่เป็นส่วนสำคัญของอาคารนะครับแล้วก็จะมีมีพวกอาคารที่แบบมีฝ้าถล่มลงมาบ้างอะไรก็เพราะว่ามันมีการแกว่งตัว ก็อาจจะเป็นจุดที่มีความเสียหายรอยแตกร้าวมีฝ้าถล่มมี เหตุการณ์มีไฟไหม้เคสหนึ่งแต่ว่าเป็นเพราะว่าครอบครัววิ่งหนีแผ่นดินไหวก็เลยทิ้งเตาไว้ก็เลยเกิดไฟลุกไหม้เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น อาจจะเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ได้ไม่ได้รุนแรงมากนะครับก็ขอให้พวกเราอย่าตระหนกนะครับแล้วก็คิดว่าสถานการณ์ส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ในภายใต้การควบคุมได้นะครับส่วนเรื่อง after shock ไม่ต้องกังวลนะครับผมเชื่อว่ามันอาจจะมีมาบ้างแต่จุดที่เกิดก็อยู่ห่างไกลแล้วเชื่อว่า after shock ส่วนใหญ่มันจะมีขนาดเล็กกว่าไอ้ ไอ้แผ่นดินไหวครั้งแรกนะครับทางกทมก็พร้อมนะเราหน่วยงานทุกอย่างเราปฏิบัติการเต็มที่รัฐบาลเองก็พร้อม ทุกส่วนนะครับที่ดำเนินการทางปภเราก็คุยตลอดครับ มีคำถามไหมครับพวกเราเชิญเลยครับ อ๋อตั้งแล้วครับตอนนี้อยู่หน้างานก็เป็นผู้อำนวยการศูนย์ก็เป็นผอเขตร่วมกับผอศูนย์บรรเทาและป้องกันสาธารณภัยอยู่ในหน้างานแล้วก็จะมีทางปภเข้าไปร่วมมือครับแต่ว่ามันจะอาจจะลำบากนิดนึงคือการพังทลายของตึกที่จตุจักรเนี่ยเขาเรียกเป็นแบบแพนเค้กหมายว่าชั้นเนี่ยมันซ้อนกันมาทั้งหมดเลยมันมีสามที่สามชั้นเนี่ยมันตกมาเป็นเหมือนแพนเค้กที่หลายๆชั้นเพราะฉะนั้นการแล้วก็เข้าใจว่ามีคนงานอยู่เกือบทุกชั้นเพราะว่าเป็นการตกแต่งอะไรอยู่ด้านในอาคารมันเกือบเสร็จแล้วมีปราสาทเป็นกระจกอยู่นั้นการรื้อคงต้องค่อยเป็นค่อยไปการรถเครนรถหนักเข้าไปก็ต้องดูว่ามันมีผลกระทบกับผู้ที่ ที่อาจจะรอดชีวิตอยู่หรือไม่ก็ค่อยเป็นค่อยไปเอ๊ะดินแดงยังไม่เปิดยังไม่เปิดใช่ไหม อันนี้รูปเก่าหรือรูปสด โอเคแล้วดินแดงต้องรายงานทีนึงนะว่าตกลงเปิดการจราจรหรือเปล่าพระรามสองนี่มีตอนแรกมีข่าวว่ามีถนนทรุดแต่ว่าสุดท้ายไม่มีนะครับก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรผิดปกติครับ ครับ คือผมว่าตอนนี้คือใครใกล้โรงพยาบาลไหนก็ส่งโรงพยาบาลนั้นตอนนี้ไปส่งโรงพยาบาลไหนนะที่จตุจักร ครับตอนนี้มีผู้เสียชีวิตสามท่านนะครับแล้วก็ ส่งราชวิถีซึ่งอยู่ใกล้ทางจตุจักรครับ แต่ก็ต้องกลับเรียนนะครับว่า ตอนแรกที่แผ่นดินไหวที่เราอยู่ตรงนี้เราก็รู้สึกว่ามันรุนแรงมากนะเพราะไม่เคยเจอมันชีวิตนี้ก็ไม่เคยเจอเรายังกังวลว่าจะมีความเสียหายในวงกว้าง แต่พอรับรายงานแล้วก็ความเสียหายอยู่ในวงจำกัดนะฮะจำกัดมากเลยแล้วก็เป็นอาคารที่กำลังก่อสร้างด้วยผมก็เชื่อว่าในมาตรฐานการก่อสร้างของเราก็มีความมาตรฐานที่ดีระดับหนึ่งนะทั้งกฎหมายต่างๆเรามีกฎหมายเรื่องแผ่นดินไหวมาหลายปีแล้วนะครับเราก็ไม่ใช่ว่า ผมว่าเชื่อว่ามาตรฐานอาคารใหม่ๆแล้วก็อาคารที่ก่อสร้างกรุงเทพในระดับดีมากครับผมเราเชื่อมั่นได้ อันที่เห็นว่ามีการพังเนี่ยเป็นอาคารที่กำลังก่อสร้างซึ่งมันมีความเปราะบางอยู่เนื่องจากว่าระบบต่างๆยังไม่ครบถ้วนอะไรเงี้ยตัวความแข็งต่างๆก็ก็เป็นเคสพิเศษแต่เชื่อว่าสถานการณ์ก็ไม่ได้รุนแรงเหมือนที่เรากังวลในตอนแรกครับ
จริงเราก็มีการถอดบทเรียนเมื่อเมื่อแผ่นดินไหวเมื่อสักสองปีเกือบสองปีที่แล้วที่มีการวัดมาแล้วก็มีการติดตั้งเครื่องมือวัดเซ็นเซอร์วัดความสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหวกรณีถ้าเกิดที่อื่นแล้วมาผลกระทบกรุงเทพมหานครวันนี้ได้ติดตั้งที่ตึกธานีนพรัตน์เมื่อกี้เราหนึ่งร้อยยี่สิบสามมิลลิจีเราติดตั้งที่สะพานพระรามแปดนั้นเจ็ดสิบห้ามิลลิจี แม้การรู้ข้อมูลเนี่ยจะทำให้เรามั่นใจได้ว่าไอ้ผลกระทบจากแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะมีส่งผลมากน้อยกับกับในกรุงเทพมหานครอย่างครับ
คือเวลาวัดแผ่นดินไหวเนี่ยเขาวัดเป็นอัตราเร่งนะฮะ G คือแรงโน้มถ่วงโลกถูกไหมมิลลิ G ก็คือจุดศูนย์ศูนย์หนึ่งของแรงโน้มถ่วงโลก อย่างที่ตึกไทยนิพรัตน์เนี่ยเราวัดได้ประมาณสอง
ร้อยยี่สิบสาม
ร้อยยี่สิบสามมิลลิ G ก็คือจุดหนึ่งสองสามของแรงโน้มถ่วงโลกนะอย่างที่อาคารที่พระรามแปดวัดได้เท่าไหร่
เอ่อแปดเจ็ดสิบห้าครับ
เจ็ดสิบห้าก็คือจุดศูนย์เจ็ดห้าของแรงโน้มถ่วงโลกนะซึ่งเข้าใจว่าอาคารที่เราออกแบบไว้น่าจะเกินกว่านี้
มากกว่าสองร้อยขึ้นไปเพราะมันอยู่ในตัวฐานแล้วตัวหินเนี่ย
มากกว่าสองร้อยมิลลิจี ครับ
ถ้าที่ฐานเนี่ยไอ้ความเร่งจะต่ำกว่าที่วัดได้ข้างบนอยู่แล้ว อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยที่เราวัดเนี่ยคือ worst case scenario สองร้อยยี่สิบสามมันที่ฐานน่าจะต่ำกว่า
เพราะเวลาเขาออกแบบเนี่ยเขาวัดความเร่งที่ฐานอย่างที่พื้นดินแต่ละตึกสูงเนี่ยมันมีการแกว่งเพราะฉะนั้นอัตราเร่งข้างบนมันจะสูงกว่าเหมือนเราเหมือนเราโยกโต๊ะเนี่ยถ้าเกิดมีของสูงๆมันจะแกว่งแรงกว่านั้นจะอาคารธานินทร์นพรัตน์เนี่ยมันขึ้นไปถึงจุดหนึ่งสอง จี แสดงว่าที่ฐานเนี่ยมันน่าจะต่ำกว่านั้นครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอตัวเลขอีกทีฮะแต่ก็ทำให้เรารู้สึกว่ามาตรฐานเราดีนะผมมั่นใจว่ามาตรฐานอาคารของกทม ดีไม่แต่พวกเรา เชื่อเลยว่าว่าเหตุการณ์ที่ค่อนข้างรุนแรงนี้ความเสียหายยังอยู่ในวงจำกัดมากก็ขอให้พวกเรามั่นใจครับแล้วก็ก็อย่าอย่าตื่นตระหนกนะครับแล้วก็เดี๋ยวรอดูแต่อย่างที่บอกว่าทางปภประกาศแล้วว่าสามารถเข้าอาคารได้แล้วก็คงมีการปรึกษากับทางกรมอุตุนิยมวิทยาเรียบร้อยแล้วครับ
ผู้ว่าพวก สะพานข้ามทางรถไฟอะไรเงี้ยมีรายงานความเสียหายบ้างไหมครับ
ตอนนี้ก็ยังไม่มีนะแต่เดี๋ยวคงไปดูว่าสถานการณ์เป็นไงครับ
ที่มีรูปถ่ายมาอาจจะเป็นแค่ barrier เล็กน้อยไม่ได้โครงสร้างสิ่งสำคัญ
อาคารหลักเอ่อก่อนปี ห้าสิบ จะต้องมีการตรวจสอบอะไรไหมครับท่านผู้ว่าครับ
ก็วันนี้ก็ต้องตรวจสภาพอย่างที่เรียนว่าเราไปตรวจสภาพด้วยสายตาก่อนว่ามีโครงสร้างสำคัญเช่นเสาและคานมีรอยร้าวหรือรอยเสียหายอะไรไหมบอกตรงนั้นสำคัญครับแล้วก็ไปดู
แต่ต้องเรียนว่าก่อนปี ห้าสิบ ก็มีการออกแบบเผื่อไว้แล้วนะครับโดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครเรามีคือแรงแผ่นดินไหวกับแรงลมเนี่ยมันคล้ายคลึงกันเป็นแรงด้านข้างเหมือนกันเพราะจริงแล้วเราก็มีการออกแบบเผื่อแรงไว้หลายด้านก็เชื่อว่าผมเชื่อว่าความปลอดภัยดีแน่นอนแล้วผมว่า ไอ้แผ่นดินไหวของนี้ก็เป็นบทเรียนหนึ่งที่เราเจอของจริงแล้วเราก็เห็นว่าอาคารก็จำนวนส่วนใหญ่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ยังอยู่ได้ไม่มีปัญหาอาคาร ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้ที่สร้างเสร็จแล้วก็ยังไม่ได้มีการถล่มนะผมเชื่อว่ามันก็สร้างความมั่นใจให้เราระดับหนึ่งแต่เราก็ไม่ประมาทครับก็คงไปตรวจ โครงสร้างทั้งหมดของ ของที่กทมกำลังดำเนินการอยู่ทั้งผอ.สำนักโยธาไปตรวจแล้วไม่มีปัญหานะโครงการที่โครงการที่เราเป็นห่วงโครงการที่กำลังก่อสร้างนั้นอย่างไอโครงการสะพานต่างๆที่กำลังก่อสร้างอยู่อุโมงค์ระบายน้ำ อันนี้เราเข้าไปตรวจแล้วก็ไม่มีปัญหาครับ
เมื่อกี้ที่คุยกับทางทางราชการผู้ว่ารฟมนะฮะก็ไปตรวจโครงสร้างก็ไม่พบปัญหาอะไรแต่วันนี้ที่ยังไม่เปิดก็จะบอกว่าต้องทดสอบระบบ signaling ระบบอนัสัญญาณเพราะเป็นตัวควบคุมแต่ตัวโครงสร้างหลักไม่ไม่มีปัญหา
ตอนนี้ได้รับรายงานว่าเราเข้าตรวจโรงพยาบาลของกทมทั้งหมดแล้วนะครับไม่มีความเสียหายรุนแรงผู้ป่วยทั้งหมดกลับสู่อาคารได้ก็แต่ก็เป็นตัวอย่างว่าเนี่ยจริงแล้วสถานการณ์ก็ก็คิดว่าไม่น่ากังวลนะครับแล้วกทมเองเราก็เริ่มนำแล้วจากนี้เราก็จะเริ่มตรวจโรงพยาบาลอื่นนะครับที่ ที่ร้องขอหรือว่าที่อยู่ในเขตก็ถ้าโรงพยาบาลไหนยังไม่มั่นใจก็แจ้งมาได้ครับเดี๋ยวเราจะประสานเข้าไปช่วยดูให้ว่าโรงพยาบาลก็เป็นกลุ่มเปราะบางที่สุดเพราะว่าผู้ผู้ป่วยไม่สามารถเคลื่อนย้ายตัวเองได้แต่ถ้าเป็นอาคารพักอาศัยเนี่ยยังคนที่อยู่ยังพอ หนีออกมาได้อะไรเงี้ยมันโรงพยาบาลเป็นจุดสำคัญที่ต้องเร่งดำเนินการก่อนครับเพราะฉะนั้นตอนนี้โรงพยาบาลกทมทั้งหมดตรวจสอบแล้วก็ปลอดภัยแล้วก็นำผู้ป่วยที่มีความจำเป็นกลับคืนสู่การรักษาพยาบาลแล้วครับ
อาจารย์คะสอบสอบสอบถามเรื่องระบบแจ้งเตือนภัยตอนนี้เหมือนประชาชนก็บอกกันว่าแบบเหตุเกิดแล้วไม่มีระบบแจ้งเตือนภัยเข้ามาเห็นก่อนหน้านี้กรุงเทพมหานครหรือว่ารัฐบาลเองก็พยายามจะผลักดันเรื่องนี้ยังจะมีการพูดคุยกันเรื่องนี้ให้มันจริงจังมากยิ่งขึ้นไหมคะ
คือระบบเตือนภัยแผ่นดินไหวโอเคแต่แผ่นดินไหวไม่ไม่สามารถเตือนล่วงหน้าได้อยู่แล้วแน่นอนนะแล้วก็อีกอันหนึ่งคือการรวบรวมข้อมูลไม่ง่ายนะเพราะว่าการการสรุปว่ามันเกิดที่ไหนเป็นอย่างไรเนี่ยต้องใช้เวลาแต่พอเรารู้ข้อมูลปุ๊บเราก็ประกาศเตือนภัยทันทีผมคิดว่าแผ่นดินไหวมันจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งไม่มีการพยากรณ์ล่วงหน้าไม่เหมือนฝนตกหรือว่าพายุต่างๆเพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะเป็น ต้องใช้เวลาแต่นี้เดี๋ยวจะรับไปปรับปรุงถ้ามีข้อที่บกพร่องนะแต่นี้เรามีเขาจะมี LINE alert ออกไปแล้วนะครับนั่นผมว่าหัวใจของแผ่นดินไหวเนี่ยคงต้องเป็นเรื่องการรับมือตอนที่เกิดเหตุนะว่าตอนที่เกิดเหตุทำอย่างไรแล้วจากนั้นเนี่ยก็จะค่อยๆมีคำแนะนำทยอยออกมาแต่ถ้าเกิดตรงไหนที่มีจุดบกพร่องเดี๋ยวเรานำอันนี้เป็นบทเรียนไปปรับปรุงให้ดีขึ้นครับจริงแล้วเราก็มีข้อกังวลนะยกตัวอย่างเช่นศูนย์บัญชาการเนี่ย แค่ว่าจะเอาตรงไหนให้ปลอดภัยนี่ก็ ตอนตอนแรกที่ไปอยู่กลางลานคนเมืองไหม ก็เดี๋ยวคงเป็นลมก็เอาตรงนี้ก่อนนะฮะตรงนี้ก็คือพื้นที่คืออย่างอาคารที่อาคารเก่าอาคารเก่าเนี่ยก็ดีอย่างคือจะ over design ก็จะออกแบบไว้ค่อนข้างแข็งแรงมั่นคงนะก็แล้วก็อยู่ชั้นหนึ่งเนี่ยผมว่าอันนี้ก็จะต้องพิจารณาต่อไปในอนาคตด้วย แต่ท่านรองวิษณุบอกว่าอาคารธานีบ้านเรานี่มั่นใจมากจะย้ายไปทำงานชั้นสามสิบสองแล้วใช่ไหม
ที่ธานีนพรัตน์ครับเหตุผลคืออย่างนี้เพราะว่าเรามั่นใจเพราะเรามีติดเครื่องวัดเซ็นเซอร์ คือตอบเราเซ็นเซอร์เรารู้ว่าแผ่นดินไหวตอนนั้นน่ะเมื่อเทียบกับสถานะโครงสร้างของอาคารเนี่ยรับได้หรือไม่ อันนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่กทมจะผลักดันเพื่อติดเครื่องวัดมือวัดเนี่ยกับอาคารสำคัญเช่นโรงพยาบาล วันนี้เราต้องอพยพผู้ป่วยลงมาแล้วเสียเวลาอพยพกลับกลับกลับเข้าไป คือถ้าเรารู้แต่เบื้องต้นเลยว่าอาคารนั้นสามารถรับได้เท่าไหร่กับแผ่นดินไหวตัวนั้นโดยมีติดเซ็นเซอร์วัดไว้ในอาคารเนี่ยเราก็ไม่ต้องอพยพคนเลย อันนั้นคือสิ่งที่กทมจะผลักดันทำให้ติดในพวกอาคารสำคัญ เช่น อาคารโรงพยาบาล อาคารสถานีดับเพลิง อะไรที่ของเราอาคารสำคัญของเราเนี่ยก็จะติดตัวนี้เข้าไป เพื่อประเมินความสามารถรับแรงแผ่นดินไหวของโครงสร้างจริง ๆ แล้วก็เมื่อเมื่อเกิดแผ่นดินไหวจริง ๆ ออกมาแล้วเนี่ยจะได้ตัดสินใจได้เลยว่าต้องอพยพคนหรือไม่ครับ
ว่าครับตอนนี้ได้มีการสั่งการ
ก็สั่งครับโดยเฉพาะตัว tower crane นะเพราะ tower crane เนี่ยเป็นตัวที่มีความเปราะบาง เราจะเห็นในแม้กระทั่งในต่างประเทศก็ตามเนี่ยแผ่นดินไหวตัว tower crane มันจะมีการสั่นที่ค่อนข้างรุนแรงรวมทั้งผู้ขับด้วยก็ให้หยุดแล้วก็ให้ตรวจสอบความมั่นคงก่อน ครับ กี่วันผมไม่รู้กันต้องถามทางโยธาก็ให้มั่นใจก่อนนะครับ
อาจารย์คะ เราพูดถึงเรื่องแผนเผชิญเหตุอะค่ะ จากที่สัมผัสได้ครั้งนี้เราเห็นความสับสนในการอพยพในการหนีภัย เราจะมีการผลักดันให้มีการซ้อมเผชิญเหตุแผ่นดินไหวในผู้ปฏิบัติงาน หรือโดยเฉพาะเด็กๆเยาวชนในโรงเรียนอะไรอย่างนี้เพิ่มขึ้นด้วยไหมคะ
อันนี้ก็เป็นผมว่าจริงแล้วการเผชิญเหตุแผ่นดินไหวเนี่ยในมิติเบื้องต้น ก็อาจจะต้อง ลงรายละเอียดขึ้นเราอาจจะติดเรื่องการซ้อมหนีไฟเป็นหลักถูกไหม แล้วก็แต่ว่าผมว่าแนวทางมันอาจจะคล้ายกันคือเส้นทางการหนีอะไรอย่างเงี้ยนะก็เดี๋ยวรับไปปฏิบัติว่ามันมีตรงไหนที่ต้องปรับปรุงแล้วก็ให้สอดคล้องคือบางครั้งอาจจะเหมือนว่าแผ่นดินไหวมันไกลตัวนะแต่ว่าอันนี้มันเห็นแล้วว่ามันอาจจะเกิดได้รุนแรง นะครับก็ก็คงต้องไปปรับปรุงว่าเช่นว่าถ้าเกิดแผ่นดินไหวแล้วควรจะไปหลบใต้โต๊ะไหมเมื่อกี้ผมว่าทุกคนก็สตันอ่ะไม่มีใครไปอยู่ใต้โต๊ะหมด แล้วทุกคนพอจังหวะมันเบาลงก็รีบเดินออกมาก่อนนะครับผมว่าก็คง ไปปรับให้มัน เข้มข้นแล้วก็ถูกตามหลักวิชาการมากขึ้น โอเคครับมีคำถามอะไรไหม ก็อยู่ด้วยกันนะทั้งคืนนะคืนนี้สงสัยครับไม่เป็นไรมีอะไรก็จะอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณนะครับ